สามีไอซ์ อภิษฎา มหาเศรษฐีเมืองยุโรป รวยกว่าฝรั่งเศส 60 ล้านคน สามีไอซ์ อภิษฎา มหาเศรษฐีเมืองยุโรป บินลัดฟ้าพาภรรยากำเนิดทายาทที่ภูเก็ต ต้องขอแสดงความยินดีกับพิธีกร นักแสดงสาวคนสวยไอซ์ อภิษฎาเครือคงคา ที่ให้กำเนิดลูกสาวคนแรกวันนี้ 10 มีนาคม 2566 โดยเธอได้โพสต์ภาพคู่กับลูกสาว ตั้งชื่อน้องเลอา น้ำหนัก 3,525 ผิวขาวจั๊วหน้าใสฟอสุดๆไปเลย คนต่างแสดงความยินดีและชมความน่ารักน่าเอ็นดูของน้องเลอา หลายคนก็หลุดโฟกัสไปที่แขนของคุณพ่อ และส่วนของคิ้วที่อยู่ในเฟรมเดียวกัน ครอบออกเห็นแค่เล็กน้อย เป็นหนุ่มฝรั่งผิวเข้มคิ้วโดกบอกเลยค่ะว่าเห็นแค่นี้ก็รู้เลยว่าหล่อมากๆแน่ๆเลยรู้จักน้องเลอาเบาหน้าฟ้าประทานตั้งแต่เด็กขนาดนี้ เพราะคุณพ่อคุณแม่หน้าตาดี DNA พรีเมียมสุดๆสาวไอซ์ยังให้สัมภาษณ์สื่อครั้งแรกถึงเรื่องสามีชาวต่างชาติ ที่มีข่าวว่าเป็นมหาเศรษฐีอันดับ 5 ของฝรั่งเศส โอ้ย อันดับ 5 ประเทศเขาโอ้โห ไม่ขนาดนั้นหรอกค่ะ แต่เขามาจากครอบครัวที่มีเงิน ธุรกิจจากครอบครัวก็คือธุรกิจจะ 100 ปีแล้ว ไอซ์กล่าวพร้อมชี้แจงเรื่องเกี่ยวกับสามี บางทีเขาก็ถูกกล่าวว่าทำธุรกิจไม่ดี หรือมาจากอะไร คือเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเขานะ เขาบอกว่าเขาอยากปกป้องตัวเอง ไอซ์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนี้เรื่องพวกนี้มันก็ผ่านไป ที่เขาไม่เชื่อ เขาก็ไม่เชื่อ เพราะถ้าเขาไปหานามสกุลดู ก็จะรู้ว่ามีบริษัทอะไรเกี่ยวกับธุรกิจครอบครัวมา 100 ปีแล้วสำหรับแหวนที่ใส่มาร่วมงานสะดุดตา นักข่าวทัก ดาราสาวเผยว่าสามีถามว่าถ้าแต่งงานเธออยากได้แบบไหน งานที่ไหน อะไรยังไง ก็บอกเอาเงินที่จะทำทั้งหมดมาที่นี่ แหวน รวมอยู่ที่นี่เลย เพราะอันนี้มันอยู่กับเราตลอดเวลา สิ่งที่เขาหามาก็รู้สึกว่าเขาตั้งใจ และเขาพยายามหาที่สุดเท่าที่เขาหาได้ ส่งใบเซอร์มาให้ เพราะเขาไปประมูลมา เลยรู้สึกว่าเราเห็นความตั้งใจ และนอกเหนือจากสิ่งที่มันจะต้องเป็นไซส์หรืออะไรที่ทุกคนสนใจ แต่เราสนใจว่าเขาพยายามหาสิ่งที่ดีที่สุดให้กับเรา และเขาก็อยากให้เราใส่ทุกวันขณะที่ดีเจดาด้าก็ได้ออกมาเผยข้อมูลว่า จากที่เข้าไปดูคอมเมนต์ ถ้าค้นหาข้อมูลตามนามสกุลที่มีสาวโพสต์ พบว่าตระกูลของผู้ชายรวยมากที่ฝรั่งเศส ระดับท็อป 5 ของฝรั่งเศส ประเทศฝรั่งเศสมีประชากร 60 กว่าล้านคน เวลาซื้องานศิลปะชิ้นหนึ่ง ประมาณ 500-600 ล้าน ถ้าผู้ชายนามสกุลนี้อยู่ในตระกูลนี้จริง คือตระกูลใหญ่ระดับมหาเศรษฐี